ไม่ตื่นนะลูกนะไม่ตื่นนะ
ทำไมเอาต้นไม้ใส่กรงไว้อะกลัวมันไปกัดใครเหรอ
ฉันไม่ได้กลัวว่าน้องโชคทวีจะไปกัดกับใครแต่ฉันกลัวว่าใครๆจะมาโดนน้องโชคทวีของฉัน
เดี๋ยวพี่จะโทรไปหาน้องปางเลยสิแล้วบอกว่าผมอ่ะลื่นล้มในครัวหัวฟาดพื้นแล้วผมกลับมาเป็นผู้ชายแล้ว
ฮะ ต้นนี้เนี่ยนะเป็นล้าน
น้องโชคทวีสิคะหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
พอดีพรุ่งนี้วันเกิดหนูอะค่ะ หนูเลยอยากมาชวนพี่วอกไปงานวันเกิดหนูค่ะ
มีเพื่อนหนูแอบชอบไอ้วอกอยู่เหรอ
หนูชอบเอง
พี่วอกคะ พี่วอกกลับมาเป็นผู้ชายแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับแกะตัวอย่างเป็นต่อ รายการแกะตัวอย่างเป็นต่อนั้นเราจะมาเดาทางความเป็นไปได้ จากตัวอย่างที่ออกมาล่าสุดนี้แหละครับ ซึ่ง EP ล่าสุดนี้คือ EP ที่ 31 ครับผม เอาเป็นว่าเรามาแกะแคะเกากันสนุกสนานก็พอนะครับ เดาผิดเดาถูกมันก็เป็นอรรถรสของการดูซิทคอมเป็นต่อนั่นแหละครับผมก็อย่าด่าอย่าว่ากันแล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคลิปที่แล้วเปิดหน้าและคลิปนี้ทำไมไม่เปิดหน้า คลิปที่แล้วพอเปิดหน้าปั๊บยอดวิวหายเกลี้ยงเลยนะ <laughs> เหลือน้อยมากนะครับแสดงว่าเพื่อนๆนี่ชื่นชอบในใบหน้าของแอดมินเป็นอย่างมากนะคลิปนี้ก็เลยเอาไว้ก่อนดีกว่าเอาไว้ก่อน <laughs> ก่อนที่ยอดวิวจะดิ่งลงเหวต่อไปนะครับ เอาก่อนไปแกะตัวอย่างนะครับรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวพี่จะโทรไปหาน้องปางเลยสิแล้วบอกว่าผมอ่ะลื่นล้มในครัวหัวฟาดพื้นแล้วผมกลับมาเป็นผู้ชายแล้ว
มันเริ่มต้นที่ออฟฟิศ BKL ครับผมพี่วอกเนี่ยพี่อู๊ดช่วยโทรไปหาน้องปรางครับแล้วแกล้งบอกน้องปรางว่า พี่วอกเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำนะครับแล้วก็ สติกลับกลายเป็นผู้ชายแล้วนะฮะประเด็นตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพี่วอกเนี่ยเกรงว่าน้องปางจะรู้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เลยต้องรีบเฉลยแล้วล่ะ หรือทำให้อย่างน้อยให้เข้าใจว่ากลับมาเป็นผู้ชาย หรือไม่แน่นะพี่วอกอาจจะไม่ค่อยได้กินใครนะเลยหิว <laughs> ก็เลยมากินน้องปางดีกว่าเหมือนเดิมนะ <laughs> น้ำพริกถ้วยเก่าอร่อยกว่าถ้วยไหนๆนะครับ <laughs> โอเคครับทีนี้ปรากฏว่า น้องปรางเนี่ยก็เข้ามาในออฟฟิศ BKL นะครับ
พี่วอกคะ พี่วอกกลับมาเป็นผู้ชายแล้วเหรอคะ
น้องปรางกลับมาน้องเฟิร์นกลับมานะฮะงานนี้มีหนุกหนานแน่นอนเตรียมรับความฮาได้เลยครับ ไม่รู้ว่าพี่วอกจะโดนจิกหัวจนหนังหัวหลุดหรือเปล่านะฮะเที่ยวนี้ <laughs> แต่มีแววนะฮะมีแวว อีตอนที่น้องปางกลับเข้ามานะฮะพี่วอกก็แกล้งว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งลื่นล้มใหม่ๆแล้วก็ยังมึนหัวอยู่สงสัยจะต้องกลับมาเป็นผู้ชายอย่างแน่นอน แล้วสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่ามีสาวน้อยน่ารักคนหนึ่งนะครับ
พอดีพรุ่งนี้วันเกิดหนูอะค่ะ หนูเลยอยากมาชวนพี่วอกไปงานวันเกิดหนูค่ะ
มีเพื่อนหนูแอบชอบไอ้วอกอยู่เหรอ
หนูชอบเอง
ซึ่งตอนนี้ยังเดาไม่ออกนะฮะว่าเธอเป็นใคร แล้วก็เธอมานี่มีวัตถุประสงค์อะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เดาเนี่ย เธอน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนพี่ยมนะฮะพอพี่ยมรู้ว่าพี่วอกจะแกล้งกลับไม่แกล้งแล้วฮะจะกลับไปกลายเป็นผู้ชายให้กับน้องปางรู้เนี่ยพี่ยมก็เลยต้องใช้บททดสอบนักศึกษาชั่วนะฮะว่านักศึกษาชั่วนั้นจะสอบผ่านหรือเปล่าโดยให้น้องคนนี้สาวน่ารักคนนี้มาเป็นบททดสอบครับแกล้งบอกว่าน้องคนนี้ชอบพี่วอกนะครับแน่นอนครับเมื่อพี่วอกตัดสินใจจะเป็นผู้ชายแล้วก็ต้องกลายไปเป็นแฟนน้องปรางอย่างจริงๆโดยปริยายนะครับ แต่เนื่องจากน้องน่ารักคนนี้เนี่ยเข้ามาหาพี่วอกแล้วบอกว่าชอบพี่วอกเนี่ยไม่รู้ว่านักศึกษาชั่วจะปฏิบัติตัวยังไงนะฮะเราก็จะต้องสับขาหลอกหรือสุดท้ายจะต้องกลับไปกลายเป็นเกย์อีกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นผู้ชายอยู่น้องปรางก็ต้องระแวงพี่วอกเรื่องผู้หญิงอย่างแน่นอนโอ้โหวุ่นวายกันแน่ครับงานนี้ แล้วพี่วอกจะตัดสินใจยังไงจะเป็นเกย์ต่อหรือจะเป็นผู้ชายต่อเดี๋ยวรู้กันครับผม สำหรับฉากนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะถ้าเพื่อนๆมีแนวทางไหนที่คิดเดาทางไว้ก็คอมเมนต์สนุกๆกันไว้ใต้คลิปนี้ครับผม
ไม่ตื่นนะลูกนะไม่ตื่นนะ
ทำไมเอาต้นไม้ใส่กรงไว้อะกลัวมันไปกัดใครเหรอ
ฉันไม่ได้กลัวว่าน้องโชคทวีจะไปกัดกับใครแต่ฉันกลัวว่าใครๆจะมาโดนน้องโชคทวีของฉัน
ต่อมา มันเป็นฉากที่มินิมาร์ทครับพี่ก๊อฟเนี่ยเดินเอาต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใส่กรงมานะครับซึ่งมันเป็นไม้ด่างนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นมอนสเตอร่า ด่างนะครับด่างขาวแล้วก็ด่างแบบ half ด้วยนะครับด่างแบบ half ก็คือมันด่างครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็ถ้าราคาจริงๆก็มันเป็นล้านจริงๆนะฮะเหมือนกับเจมินอุทานเลยแหละครับว่าราคาเป็นล้านเลยฮะ พูดไปพูดมาจริงๆแอดมินก็มีนะครับมีไม้ด่างอยู่ หรือไม้ราคาที่ในตลาดเขาเล่นอยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นแบบไหนบ้างโชว์นิดหน่อยนะฮะนี่ นี่แล้วก็นี่ไม่ต้องถามราคามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ขายนะครับแต่ว่าขายแน่นอนติดตามแอดมินไว้แล้วกันนะครับถ้าชอบอันไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าขายของนะครับทีนี้ก็ พี่ก๊อฟเนี่ยก็กลัวว่าคนเนี่ยจะมาโดนต้นไม้แล้วทำให้ต้นไม้บิ่นนะครับ หรือว่า <laughs> อาจจะขาดหรือจะเสียหายอะไรไปเพราะว่าราคามันแพงมากนะ
ฮะ ต้นนี้เนี่ยนะเป็นล้าน
น้องโชคทวีสิคะหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ก็คืออย่างที่สาวๆตกใจเนี่ยราคาเป็นล้านนะฮะ แล้วสุดท้ายอยู่ดีๆต้นไม้นี้ก็หายไปครับ แต่ต้นไม้หายไปในจังหวะที่ทุกคนตกใจ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ ทุกคนตกใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะไม่ว่าเป็นพี่ทิพย์หรือพี่ก๊อฟหรือไม่ก็พอใจนะฮะก็ดูเป็นธรรมชาติดีแต่เจมินนี่อย่างปลอมเลยฮะ <laughs> ปลอมจนมีนิรุตเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่พิรุธเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะว่าปลอมขนาดไหน
หายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ดูซ้ำๆครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละครับแบบสโลว์ฮะแบบสโลว์
เฮ้ย
นั่นแหละครับปลอมสุดๆครับฉะนั้นเชื่อว่าเจมินต้องมีส่วนในการที่ต้นไม้ต้นนี้หายอย่างแน่นอนและผมขอเดาทางว่าน่าจะมีบทเรียนอะไรราคาแพง สำหรับพี่ก๊อฟอย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าเจมินคงไม่คิดขโมยของเพื่อราคาเป็นล้านอย่างนี้แน่นอนแต่เชื่อว่าน่าจะมีบทเรียนอะไรสำคัญให้กับพี่ก๊อฟอย่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวพอหลังจากที่ซิทคอมเป็นต่อฉายแล้วเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่เราเดาทางนั้นถูกไหมแล้วเรามาคุยกันต่อกับรายการคุยกันต่อนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ2ตอนนี้มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ